อย่าไปเสียเวลา ผมต้องบอกว่าณวันนี้ ถ้าเรายังไม่ทำอะไร ให้เรามีอาชีพที่มั่นคง นะ ท่านจะหินขึ้นไปเรื่อยๆ ผมเห็น ระบบต่างๆที่เข้ามาความทันสมัยต่างๆเข้ามาหลายเรื่องหลายอย่างครับโอ้โหมันต้องปรับตัวสู้เขาอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยไม่เป็นไรเราฉันอยู่ต่างจังหวัดยังไงก็ถึงครับ ยังไงก็ถึงเพราะฉะนั้น สิ่งที่เซฟที่สุด เราก็ต้องรักษาหม้อข้าวของเราให้ได้ ให้ กินได้ นานที่สุดตราบเท่าที่จะนานได้ นะครับ และอย่างที่ผมบอกองค์ประกอบของธุรกิจมันอยู่ตรงนี้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมอยู่มาได้24 ปีเต็ม24 ปีเต็ม แล้วมันไม่ได้สวยงามมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างที่ผมบอกมีจังหวะขึ้นมีจังหวะลง เพราะฉะนั้นไอ้เพลงเจินเจินเพลงเนี้ยมันเป็นหลักการของชีวิตเลยว่า ดวงเราดีดียังไงครับโอ้ได้ทีมงานใหม่ๆเข้ามาเก่งมีฝีมือโอ้โห นะรายได้เราเยอะ นะ แล้วผมก็เห็นแล้ว ไอ้แบบประเภทว่ารายได้เยอะปุ๊บเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ ฝีขึ้นจักระแล้ เมื่อก่อนนี้เวลามันเดินเดินอย่างนี้ เขาสอนตลอดเวลาว่ายิ่งสูงยิ่งต้องทำตัวให้อ่อน ให้เตี้ยลง นะเดินหน่อยก็อย่างนี้ แต่ปรากฏว่า หลายท่านที่ผมเห็นนะ เพราะว่า <laughs> ผมเห็นหลายคนอะ ที่มาอยู่กับผมปุ๊บโอ้รายได้ ปีนี้ได้ไป30 ล้าน40 ล้านโอ้โหฝีขึ้นจักแร้ทุกคน เดินไปไหน หูอื้อตามัว ไม่ฟังอะไร ทีมงานเขาโอ้พี่ช่วยหน่อยไม่ฟัง ไม่ฟัง ไม่ฟังสุดท้ายทีมงานหนี จบเลย จบเลย แล้วผมก็ยังบอก เล่นๆกับหลายท่านเนี่ย บอกว่า คนที่อยู่กับเรามาเนี่ยนะสมัยก่อนอยู่เสร็จรายได้โอ้โหได้กันไปหลักล้านขึ้นนะฮะ1 ล้าน5 ล้าน10 ล้าน20 ล้านหรือสูงสุดเนี่ยประมาณ60 ล้าน ทุกวันนี้ตกอับหมดทุกคนเลยหลังจากที่ไปจากผม ตกอับทุกคน ยังไม่มีใครเห็นเลยนะว่าโอ้ยออกจากผมไปแล้วโอ้โหมันไป ทำให้ได้คอมมิชชั่นบริษัทนู้นบริษัทนี้ยอดเท่านู้นเท่านี้ ไม่มีเลย ผมบอกมาผมไม่ได้เก่งไงบังเอิญผม ครบ มากกว่าบริษัทอื่น มากกว่าบริษัทอื่นครบยังไงครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะ องค์ประกอบหลักของธุรกิจ เทคโนโลยี ทุกวันนี้ ก็เป็นของเราอยู่แล้ว <laughs> ผมเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเองเพราะเราซื้อเทคโนโลยีเข้ามาเรียบร้อยแล้วเรามีโรงงานเราผลิตสินค้าที่ท่านกินใช้ทั้งหมดเนี่ย โรงงานเราผลิตเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เจ้าของเทคโนโลยีกับโรงงานเป็นคนคนเดียวกัน โอกาสที่ อย่างที่ผมบอกอะท่านทำธุรกิจตัวนี้ไปไอ้เจ้าของเทคโนโลยีมัน คบกัน5 ปีเสร็จปุ๊บมันไปให้ที่อื่นทำ มันไม่ให้เราทำเสร็จเลย เพราะสินค้าบางเรื่องบางอย่างเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเป็นสินค้าหลักของบริษัทอะ เอ้ยพอสินค้าหลักของบริษัทท่านจบปุ๊บเอ้ยจบหมดเลยนะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น บังเอิญหัวข้อตรงนี้เนี่ย ผม คนเดียว ตัดสินใจได้ 100% เพราะ เป็นเจ้าของถือหุ้นอยู่ 100% 100% นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะมีปัญหาเรื่องนี้มันจบละ นะช็อตหัวตรงนี้หัวข้อตรงนี้นะครับ อ่ะผู้จัดจำหน่าย นะครับ นั้น ทุกวันนี้ผู้จัดจำหน่ายก็ผมอีกอะ <laughs> ผมอีกอะใช่ไหม ก็เหลือแค่ ระบบตัวแทนก็ระบบเครือข่ายที่ทำอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านรู้ไหมว่า ผมบอกตลอดเวลาว่าในระบบทุกบริษัท ที่เป็นระบบเครือข่ายเนี่ย ท่าน จะประสบความสำเร็จระยะยาวได้ตอนนี้ ผมถามทุกคนที่วิ่งมาหาเราเนี่ยทุกคนไขว่คว้าอยากจะหาบริษัทไหนที่มันอยู่ได้ยาวตลอดชีวิต เพราะว่าเวลาท่านทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยโอ้โหท่าน เนี่ยท่านเสียเวลานะเสียเงินเสียอะไรพวกนี้มาทำเสร็จปุ๊บไอ้บริษัทมีปัญหาขึ้นมา ไอ้ที่ทำมาเนี่ย ศูนย์เลยครับ